Welcome to channel Uranians Scarlet.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักของทุกๆราศีเลยนะครับ ใช้ชื่อว่า Gift A Love Gift A Love ก็คือ มอบของขวัญความรักให้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะมีคน มอบของขวัญความรักให้กับเราเนี่ย ก็คือผมจะมา เอ่อมาเจาะประเด็นเรื่องของดวงดาวที่มีอิทธิพลกับ ความรักของคุณทุกๆราศีเลยนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยที่อยู่การโคจรจริงนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิงหานะครับ สามารถมีอิทธิพลไปถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ สามสิบ วันบวกลบเจ็ดวันนะครับ ถึงสิ้นเดือนกันยา สองห้าหกสาม นะครับ อันนี้เนี่ย ก็คืออิทธิพล ของดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ย เอ่อจุดเจ้าตาของทุกๆคนนะ ก็คือจะมีจุดเจ้าตาเนี่ย ตัว A Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อม เอ่อรอบๆข้างเราคนที่เรารัก แล้วก็ตัว M Meridian ก็คือจิตวิญญาณ สัญชาตญาณสามัญสำนึกสามีพ่อ จุดเจ้าตาสองตัวเนี้ย เขาก็จะโคจรไปยังไงก็จะต้องมาทำมุมศูนย์องศากับดาวศุกร์ตรงนี้เหตุการณ์ที่ผมอธิบายนับแต่ บัดนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ยก็เกิดขึ้นกับทุกๆราศีแน่นอน คราวนี้เราจะมาดูนะครับ เอ่อ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ย เอ่อค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย เขาอยู่พิกัดของ ราศีสิงห์ จุดนี้ก็แปลว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะมีเรื่องของ ความโดดเด่นเข้ามา เอ่อถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ พระราชาที่ได้ไม้ แปลว่า คุณจะมีเรื่องของ กิจกรรมที่คุณต้องติดต่อกับคนรอบๆข้างตัวเราอ่ะ คนที่เราคุ้นเคย คนที่สนิทกับเรา เพราะว่า ดาวศุกร์ที่ได้รับอิทธิพลของ ราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์นะ จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย ก็หมายถึงแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้านใช่ไหม แล้วก็ ดาวศุกร์ดาวศุกร์ค่าองศาที่อยู่ พิกัดของราศีสิงห์เนี่ย พิกัดของราศีสิงห์ก็หมายถึงอาทิตย์ก็เหมือนพ่อ อันนี้ก็เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน อาทิตย์ อาทิตย์ผู้ชายก็เหมือนสามี จุดเจ้าตาจันทร์ในราศีกรกฎก็เหมือนภรรยา ก็เหมือนสามีภรรยาเนี่ยมาเจอกัน ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่เทมเปอเรนต์ ก็คือคุณจะมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ของเอ่อสิ่งที่จะมีคนที่ดีๆจะมอบ เหมือนมอบความรักความผูกพันให้กับเรา เขาอยากจะมาสร้างมิตรภาพไมตรีที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา และ จุดจุดตรงนี้นะดาวศุกร์ที่ทำมุม สี่สิบห้าองศากับจุดเจ้าตาอาทิตย์กับจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย คืออาทิตย์จันทร์เนี่ยก็คือเป็น new moon new moon ก็คือวันจันทร์ดับ วันจันทร์ดับบางคนอาจจะงงหมายถึงอะไร ก็หมายถึงวันที่พระอาทิตย์พระจันทร์ทับกันน่ะ วันที่ท้องฟ้ามืดสนิท ก็คือไม่เห็นแสงพระจันทร์ นะ อันนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าจะมีเรื่องของ ความรักที่ตัวเราเนี่ยจะต้องพบเจอ มีอิทธิพลกับ ตัวเราเนี่ยแน่นอน ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็คือเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไพ่ เหรียญหกแปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับ ของบางอย่างที่คุณถูกใจ และอย่างที่บอกนะ ถ้าลงในรายละเอียดนะ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ย ค่าองศา ที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศีสิงห์ใช่ไหม ราศีสิงห์ที่รับอิทธิพลในเรือนตาที่สอง ซึ่งเรือนตาที่สองเนี่ยก็จะแปลว่า เรื่องของดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจ และก็ ถ้าลงรายละเอียดเนี่ย เรือนตาที่สองคือผลประโยชน์ดีๆแปลว่าคุณมีโอกาส ที่คุณจะได้ผลประโยชน์ดีๆที่จะเข้ามาหาเรา นะ คือในในที่นี้เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่แฮงแมนก็แปลว่า คุณจะได้ใช้ความคิดสติปัญญาในการที่คุณสามารถที่คุณจะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ ยากๆแล้วก็คุณสามารถทำได้ เช่นอาจจะมีคนที่ เขา เขารู้ทุกอย่างในตัวคุณ แต่เขาก็เหมือนแบบแยกแยะได้ก็คือ คุณอาจจะเจอคนที่ฉลาดอ่ะ ที่เข้าใจเข้าใจพูดแล้วก็ ทำให้คุณมีความรู้สึกพึงพอใจ เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ราชินีที่ เอ่อได้ไม้แปลว่า คุณเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ คนที่ขยัน หรือว่ามี กิจกรรมที่คุณจะต้องติดต่อเขา ที่ต้องติดต่อเพราะว่า อย่างที่ผมบอกมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนชะตาที่สองที่รับอิทธิพลของ จุดเจ้าตาอาทิตย์กับจันทร์นี่คือนิวมูนใช่ไหม และ จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาก็ เอ่อ ทำมุมกับดาวทิพย์โคโนส โคโนสเนี่ยก็คือ สิ่งที่จะบอกถึง สถานะ หมายถึงว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่ดูดี เช่นคนที่ คุณรู้สึกว่าพึงพอใจเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อมี หน้าที่การงานที่ดีหรือเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่าเขาสูงส่งอ่ะในความรู้สึกแรกที่คุณที่คุณเจอที่คุณพบมานะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า แบบถือตัวอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกดีกับเขาเหมือน เหมือนเขาความรู้สึกเหมือนเขาเป็นเจ้านายเราเป็นคนที่เราต้องให้เกียรติเป็นคนที่เราต้องระวัง อันนี้คืออารมณ์ของเราที่เราจะรู้สึกว่า ความรักที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องมีความรู้สึกว่ารอบคอบ รู้สึกว่าต้องระวัง แล้วก็เพราะเราเจอของที่เราถูกใจ นะความหมายเนี่ย ทีนี้เนี่ย ถ้าลงในรายละเอียดที่ลึกเข้าไปเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอเนี่ย คุณจะเจอนิดนึงคุณได้รับอิทธิพลดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสเนี่ยก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนาการช่วยเหลือ คือถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็ ในที่นี้นะ ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ราชินีที่ได้ถ้วย แปลว่าคุณอาจจะไปเจอ คนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับฮาเดส พวกหมอพยาบาลทหารตำรวจ ครูหรือว่าคนที่ทำอาชีพร้านอาหาร เชฟแบบนี้ แล้วก็จะเป็นคนที่ทำให้ เออ ก็อาจจะมาช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจ เพราะว่าคุณ เหมือนเราอกหักอ่ะเรารู้สึกเซ็ง แต่ว่าเราเจอกับคนคนนี้หรือว่า เอ่อลักษณะอารมณ์แบบนี้ ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าคลายเหงา คลายความเงียบเหงา หรือว่าย้อนคิดเรื่องที่เราผิดพลาดไปในอดีต แบบนี้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา การช่วยเหลือ คราวนี้เนี่ย ถ้าลงในรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีก ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่ทำมุมกับ จุดเจ้าตาอาทิตย์กับอังคาร แปลว่า เหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีสัมพันธภาพไมตรี เกี่ยว ความเกี่ยวดองกัน กับ ในคุณอาจจะไปเจอคนที่เราผูกพัน ในหน้าที่งานของคุณ เพราะว่า จุดเจ้าตาอาทิตย์ ที่อยู่ในเรือนตาที่หก ซึ่งเรือนตาที่หกเนี่ยก็คือเรื่องของงานการติดต่อ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ คุณได้ไพ่อัศวินที่ได้ไม้ แปลว่าการติดต่อการพูดคุยของคุณเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ และ ถ้าลงในรายละเอียด เอ่อ ดาวอังคารดาวอังคาร ที่อยู่ในราศีเมษ ก็คือถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ราชินีที่ได้เหรียญแปลว่าคุณจะมีกิจกรรมการเกิดใหม่การเกิดใหม่ของ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันหรือ คุณจะไปเจอกับ บุคคลที่ เอ่อคุณต้องไปข้องแวะเช่น คุณอาจจะไม่ได้เป็นลูกน้องไม่ได้ทำงานร่วมกับเขาในองค์กรอะไรอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะไป ทำเอ่อเช่นไปทำงานบางงานหรือ ไปบางที่ไปติดต่อซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ งานประจำคุณคุณอาจจะไปซื้อของอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็เจอ เจอกับ เอ่อกิจกรรมที่คุณมีความรู้สึกว่าถูกใจแล้วก็ มีความรู้สึกว่าติดต่อกันพูดคุย และที่ ตัวเราเนี่ยรู้สึกดีมากเพราะว่าอิทธิพลของ ตัวนี้ อิทธิพลของจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant กับดาวทิพย์อพอลลอนก็คือเรื่องของ ความสำเร็จความสำเร็จเกี่ยวกับ คนรักงานเพราะ Ascendant เนี่ยแปลว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน ญาติสนิท คนที่เรารัก ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยจุดเจ้าตา Ascendant ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไพ่ The Chariot Chariot ก็คืออัศวินผู้พิชิต แปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ เจอกับ กิจกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณพึงพอใจ การพูดคุยการที่เราได้เจอกับ คนที่เรามีความรู้สึกว่า อยากจะติดต่อด้วย เหมือนประมาณว่าเขาก็อยากจะแบบ มีรอยยิ้มมีมิตรภาพ ที่ดีๆให้ให้กับเรา นะ เพียงแต่ว่า จุดที่คุณจะต้องรับตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นคนที่มีข้อจำกัด เพราะว่าดาวเสาร์กับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาอยู่ในเรือนตาที่แปด เอ่อดาวเสาร์ในที่นี้ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ไม้สี่ แปลว่า คุณไม่อยากเจอข้อจำกัดที่ทำให้ความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างเรากับเขาเนี่ย ติดต่อกันยาก เพราะว่าเพราะว่าเรือนตาที่แปดเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็จะเหมือนคุณได้ไพ่ ตัวนี้ เอ่อ มหัดเล็กที่ได้ดาบ แปลว่าคุณจะรู้สึกว่า กิจกรรมที่เราจะต้องพูดคุยกับเขาเนี่ยคุณอาจจะกลัวหรือว่าไม่มีความมั่นใจ คุณอาจจะ กลัวกับเหตุการณ์ที่เคยผิดพลาดมาในอดีต แล้วก็ตามหลอกหลอนเรา แต่ว่า จุดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะต้านความรู้สึกของเราได้ เพราะว่าคุณจะได้อิทธิพลของ ดาวทิพย์ตัวนี้ เอ่อคิวปิโด คิวปิโดเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่เหรียญหนึ่ง แปลว่า คุณจะ ต้องการจุดเริ่มต้นของ ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า ดาวทิพย์คิวปิโดก็เหมือนดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องความรัก ความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน คราวนี้เนี่ยดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยก็อยู่ในเรือนชะตาที่เก้า เรือนชะตาที่เก้านี่ก็คือราศีธนู ความสำเร็จ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็ เปรียบเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ เอ่อราชินีที่ได้ถ้วย แปลว่า คุณจะได้พบเจอกับความรักมิตรภาพดีๆที่มีการขยายตัว ที่มาก และ คุณโชคดีคุณได้รับอิทธิพลของ ดาวทิพย์เนี่ยเซอุส เซอุสเนี่ยคือดาวทิพย์ในดวงยูเรเนียน หมายถึงการสร้างสรรค์ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์แปลว่า คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ ที่เกิดจากการติดต่อที่คุณมีความรู้สึกว่า ผูกพันกับเราเพราะว่าดาวทิพย์เซอุสที่อยู่เรือนตาที่เจ็ด เรือนตาที่เจ็ดก็หมายถึงคู่ค้าคู่ครอง นะ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็จะหมายถึงคุณได้ไพ่ตัวนี้ ถ้วยห้าแปลว่า สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคเนี่ย คุณสามารถที่จะฝ่าฟัน แล้วก็ หลุดพ้นไปได้เพราะเรือนตาที่เจ็ดก็คือเรื่องของคู่ครองคู่ค้ามิตรภาพดีๆ และในเรือนตาที่เจ็ด มีจุดเจ้าตา Ascendant มาอยู่วงนอก Ascendant หมายถึงสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรา คนที่เราถูกใจ คนที่เรารักนะ ก็คือสรุปเนี่ย คุณจะได้ไพ่ ตัวนี้ได้ เอ่อ เหรียญแปด แปลว่าคุณจะได้พบเจอกับ มิตรภาพความรักดีๆ ที่มีการสร้างสรรค์ ที่จะเกิดขึ้น เปรียบเหมือนแบบ Give a Love ก็คือมีคนมอบความรักดีๆมาให้คุณ เขาอยากจะสานสัมพันธ์ รอยยิ้มมิตรภาพดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณผมค้นพบเจอบางสิ่งบางอย่างจาก คนรอบๆข้างคุณเนี่ย คุณก็แบบ ประมาณว่า ผูกมิตรภาพไมตรีนะ มีมิตรภาพไมตรีหยิบยื่นให้กับ คนที่เรา มีความรู้สึกว่าเขา เขาเป็นคนที่ อยากจะติดต่อกับเรา หรือว่าเราพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ย เขา ก็ เอ่อ สานสัมพันธ์แล้วก็ มีมิตรภาพไมตรีหยิบยื่นให้กับเรา เช่น เช่นเดียวกับที่เราหยิบยื่นไป นะ อันนี้ก็ คุณก็จะได้ค้นพบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องความรัก นะ สุดท้ายนี้ ผมก็ขอให้ เอ่อ พลังดีๆสถิตอยู่กับทุกๆคนนะ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความยากลำบากไปได้ และก็ พบเจอกับมิตรภาพความรักดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ผมก็ ขอขอบคุณอย่างสูงนะ แล้วก็คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย